สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ วันนี้จะมารีวิวบ้านพร้อมสวนค่ะ พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ตำบลบึงบอน อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี เนื้อที่ตามโฉนด 1 ไร่ ราคาขายเพียง 1,800,000 บาทค่ะ หน้ากว้าง 20 เมตรคูณ 80 นะคะ นี่นะคะ ทางเข้าบ้าน บ้านเลขที่ 8/2 นะคะ ปัจจุบันเจ้าของไม่ได้อยู่นะคะ บ้านเลยอาจจะดูรกหน่อย อันนี้เป็นห้องเล็กนะคะ ด้านนอก ห้องเล็ก 1 ห้อง แล้วก็จะมีห้องน้ำข้างนอก 1 ห้องนะคะ เป็นบ้านปูนชั้นเดียวค่ะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ เข้าตรงซอยบึงบอน 13 นะคะ คลอง9นะคะ ข้างนอกก็จะมีข้างในจะมีห้อง นอนอีก 1 ห้องนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำอีก 1 ห้อง บ้านยังสภาพดีอยู่นะคะ เจ้าของอยู่อีกคลองหนึ่งค่ะ เจ้าของอยู่คลอง8นะคะ เจ้าของมีหลายหลังค่ะ บ้านประวัติดีค่ะ อันนี้เป็นห้องโถงค่ะ เปิดไปก็เจอสวนแล้วค่ะ ที่ดินเป็นที่ถมแล้วนะคะ ไม่ใช่ร่องสวนนะคะ นี่ค่ะ บ้านสภาพดีค่ะ เข้ามาทำความสะอาดก็อยู่ได้เลยค่ะ ค่าโอนค่าภาษีเจ้าของออกให้นะคะ ตรงนี้ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ค ประมาณ 45 กิโลเมตรนะคะ เข้ามาจากถนนรังสิตนครนายกเพียง 6 กิโลเมตรนะคะ ใกล้โรงพยาบาลหนองเสือ ใกล้โรงพยาบาลวชิระลงกรณ์ ใกล้ห้างสรรพสินค้านะคะ บิ๊กซีโลตัสนี่ค่ะ เปิดมาหลังบ้านก็เจอ สวนเลยค่ะ เป็นสวนมะม่วงนะคะ ทั้งหมดที่ถมแล้วคือสวนมะม่วง ด้านหลังก็จะมีกอไผ่ เก็บผลผลิตได้แล้วค่ะ ไม่ต้องไปรอปลูกหลายปีค่ะ ส่วนทางด้านขวามือของเรานะคะ จะมีร่องสวนอยู่1ร่อง ร่องสวนนี้ปลูกมะนาวไว้ประมาณ 20 ต้นนะคะ แต่ตอนนี้หญ้าสูงท่วมต้นมะนาวไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ มะม่วงสูงใหญ่แล้วค่ะ สำหรับคนที่ชอบบ้านสวนใกล้ๆกรุงนะคะ แปลงนี้เหมาะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ สวนมะนาว อันนี้มะนาวนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะ เพื่อนบ้านอัธยาศัยดีค่ะ นิสัยดีมาก อยู่ห่างกันนะคะ ตอนนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านทยอยปลูก ใกล้ๆเราหลายหลังแล้วนะคะ เอามาปรับหน่อยก็สวยเลยค่ะ ตรงนี้ พื้นที่ของเราอยู่ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ แนวเขตด้านหลังตรงต้นกอไผ่ หลังสุดนะคะ นี่ค่ะ แนวเขต ข้างๆบ้านก็เห็นเพื่อนบ้านนะคะ ข้างบ้านก็จะทำสวนทำนากัน ค่ะสนใจ นัดชมบ้านได้นะคะ รายละเอียดและพิกัดจะวางไว้ให้ใต้คลิปนะคะสามารถขับรถไปดูเองได้ค่ะเพราะว่าบ้านไม่มีคนอยู่ นี่ค่ะไฟฟ้า3เฟสค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับทุกการกดติดตามและการรับชมนะคะเดี๋ยวช่วงท้ายเจ้าของจะรีวิวทางเข้าบ้านให้ดูนะคะ ค่ะ เบอร์โทรสานะคะ 0910096124 นะคะเบอร์นี้ add ไลน์และทักมาขอพิกัดก็ได้นะคะ ค่ะเชิญชมรีวิวทางเข้าบ้านจากเจ้าของบ้านเลยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเจอป้ายบึงบอนซอย13นะครับ เลี้ยวเลยเลี้ยวซ้ายเลย เพื่อนบ้านมีเรื่อยๆนะครับรับรองไม่เหงาครับ บรรยากาศดีนะครับเหมาะกับการมาอยู่หลังเกษียณ พอเราตรงเข้ามาสุดซอยนะครับเลี้ยวขวามือนะครับพอสุดทางแล้ว สะพานด้านหน้าถ้าเราตรงไปจะเป็นคลอง8หนองเสือนะครับ ตรงนี้เป็นช่วงคลองแอน ฝั่งตรงข้ามจะเป็นคลอง8หนองเสือนะครับ นี่ครับเลี้ยวขวาตรงมาประมาณ150เมตรนะครับ150เมตร เราจะเลี้ยวขวา นี่นะครับเลี้ยวขวาเข้าซอยนี้นะครับ ถนนเป็นถนนส่วนกลางนะครับถือโฉนดร่วมครับ นี่ครับด้านซ้ายจะเป็น ร่องสวน ขับเข้ามาประมาณ100 เมตรนะครับก็จะถึงบ้านแล้ว นี่เพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนบ้านน่ารักเป็นมิตรครับ ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในบ้านกัน